กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับรายการกันพลาเทพซ่ากันอีกแล้วอ่าฮะวันนี้ผมก็กลับมาอยู่กับการรีวิวเจ้า Age True Normal นะครับอ่าซีรีส์ Gundam Age เนี่ย restock กันเยอะมากนะใครที่สนใจนะครับอย่าลืมรีบไปซื้อกันนะเพราะว่าหมดหมดเร็วมากก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาก็มาเข้าเรื่องกันเลยส่วนที่หนึ่งนะครับก็คือการดีไซน์นะครับการดีไซน์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเหมือนคือมันไม่เหมือนอะมันคือการพัฒนาของ เอช วัน ขึ้นมานะครับคือจุดสังเกตง่ายก็หลายๆอย่างนะครับตั้งแต่ลักษณะบนลักษณะตัวของเจ้าผมขอเรียกว่ากันดั้มนะครับพอดีผมติดปากเรียกว่ากันดั้มแต่เอาจริงๆก็คือกันพลานี่แหละ ตัวของกันดั้มนะครับจะมีลักษณะคือ เอช วัน ที่เพิ่ม detail ขึ้นมานะครับแล้วก็มีความรู้สึกให้เป็นความรู้สึกของผมมันเหมือนแบบเป็นกันดั้ม wing นะเพราะว่าเขามีปีกนะฮะแต่มันไม่ใช่ปีกที่เป็น backpack นะครับเป็นปีกที่ออกมาจากช่วงขาอ่ะช่วงข้างเขานะครับก็มีความรู้สึกว่ามันสวยมากขึ้นนะ แล้วก็การเดินร่องของเขาก็ทำมาดีระดับหนึ่งนะแต่ว่าบางจุดอาจจะต้องมีการย้ำเล็กๆน้อยๆนะครับก็ในส่วนคะแนนตรงนี้ผมขอให้สี่ละกันเพราะว่าในเรื่องของร่องเนี่ยมันมีหลายจุดมากครับที่เราต้องไปเดินร่องเองนะส่วนตัวที่ผมเจอก็จะมีช่วงบริเวณขาช่วงตรงนี้เลยนะครับเนี่ยนะคือผมไปเดินร่องมาเพิ่มนะครับก็คือการย้ำร่องนั่นแหละไม่ได้ไปเดินลายเพิ่มนะย้ำร่องลงไปเฉยๆนะครับแต่โดยรวมก็คือหากใครที่ไม่ได้มี panel line นะต่อดิบออกมาก็สวยนะครับอ่าเดี๋ยวผมมีรูปให้ขึ้นให้ดูเลย ประมาณนี้นะเนี่ยนี่คือการต่อดิบก็คือสวยแล้วนะครับส่วนที่สองสีและการแยกสีสีที่มันไม่ตรงเนี่ยมีแค่ตรงจุดเดียวนะที่เขาไม่ได้ให้สีมานะครับก็จะเป็นช่วงข้างหลังตรงนี้อ่าตรงนี้นะครับถ้าดูในคู่มือเนี่ยมันจะเป็นสีเทานะแล้วก็จุดที่ผมงงที่สุดก็คือบริเวณตรงนี้ คุณผู้ชมดูดีๆนะเห็นอะไรไหมครับ มันเป็นสติกเกอร์เว้ยทุกคนมันไม่ใช่พลาสติกใช่มันคือสติกเกอร์ผมงงมากเลยอะอะไรอะ high grade นะเว้ยมันก็ไม่ได้ว่าเป็นเกรดกระจอกขนาดนั้นแต่ทำไมพี่แกเล่นติดสติกเกอร์เพราะว่าในบางตัวที่ผมจำไม่ผิดเนี่ยมันจะเป็นอ่าพลาสติกแยกแล้วก็มาประกบกันนะครับแทนที่บันไดน่าจะทำอย่างนั้นมาแล้วก็สีนะครับแบ่งมาดีแบ่งมาชัดมากนะครับโดยรวมผมก็ชอบดังนั้นผมจึงให้คะแนนสี่ละกัน ที่ผมหักไปก็รู้สึกว่าตังหงิดใจตรงนี้ <laughs> กับช่วงข้างหลังนะครับที่เขาน่าจะมีสติกเกอร์มาให้ ส่วนที่สามครับความแข็งแรงและจุดขยับความแข็งแรงเนี่ยผมต้องให้เลยนะครับสามารถยืนได้นะไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับเอาล่ะเรามาดูจุดขยับกันผมต้องขออภัยด้วยนะผมอาจจะไม่ได้ transform มาเป็นร่างยานนะครับแต่ว่าอุปกรณ์สำคัญที่ต้องใช้นะครับก็จะมีชิ้นนี้นะอ่าชิ้นนี้นะถามว่าทำไมส่วนตัวถึงไม่ทำโหมดยานอันนี้ต้องขออภัยด้วยเพราะส่วนตัวคือผมไม่ชอบให้กันดั้มไปเป็นยานนะครับผมไม่ชอบมากๆผมดูกี่ภาคเนี่ยผมไม่ชอบตอนที่มันเป็นยานที่สุดแล้วนะครับ เอาล่ะเรานอกเรื่องกันแล้วเรามาเข้าเรื่องกันเถอะจุดขยับนะครับเพราะนั้นผมจะไล่ลงไปนะตรงนี้มันไม่แน่นครับคุณผู้ชมแล้วก็ส่วนปีกข้างครับขยับได้นะอ่าพับไปข้างหน้าข้างๆอย่างนี้ได้ครับอ่าเดี๋ยวผมเอามือลงให้นิดนึงอ่า อ่านี่นะครับอ่ามันพับออกมาได้นะ แล้วก็ส่วนอ่าง่ามปีกตรงนี้ครับดึงขึ้นได้ประมาณนี้เลยนะครับ ผมเอาอันเดียวเนาะทุกอันก็จะประมาณนี้นะครับอ่าอ่าแขนนะครับอ่าผมให้ดูแขนต่อเลย ฟึบยกได้ประมาณนี้เลยนะ ฟึบอ่า นะครับข้อพับเดี๋ยวผมเอาโล่ออกก่อนละกันนะ แขนสองข้างคล้ายกันครับจุดขยับดีเหมือนเดิม ข้อพับครับเอาขึ้นมา ฟึบอ่าได้ประมาณนี้เลยคุณผู้ชมนะครับอ่าประมาณนี้ประมาณนี้ ช่วงเอว เดี๋ยวลองบิดนะครับ ฟึบ <laughs> นะครับ ได้แค่นี้นะครับไม่เยอะนะช่วงเอวนะครับนิดเดียว ส่วนขานะครับผมจะไม่เตะไปข้างหน้านะอันนี้คือเรื่องปกติอยู่แล้วเรามาดูช่วงข้อพับขาเขาละกัน อ่าประมาณนี้ครับได้ประมาณนี้ อ่านี่ยกขึ้นมาได้ประมาณนี้นะติดละเขาจะมีตรงอ่าข้างหลังนี้นะครับ ตรงตูดเขาเนี่ยฮะจะติดตรงตูดนะ แล้วก็กิมมิคเล็กๆน้อยๆนะครับอ่ามาดูถึงกิมมิคกันบ้างตรงนี้พับได้อ่าเพราะว่าตอนโหมดอ่าแปลงร่างเป็นโหมดยานเนี่ยเขาจะต้องใช้นะครับอ่าในส่วนคะแนนของความแข็งแรงและจุดขยับผมขอให้ห้าละกันนะ เพราะโดยรวมคือมันโอเคมากยืนได้นะครับผมนึกว่ามันจะมีอาการอ่าง่อยนะเพราะตอนแรกอ่ะส่วนมากกันพลาที่มันมีอะไรเยอะๆเงี้ยมันมักจะง่อยแต่ก็คือถือว่าทำมาได้ดีนะแล้วก็ในส่วนของจุดขยับก็คือเหมือน เอช วัน เลยนะครับถือว่าทำมาดีมากแต่เสียดายนิดนึงตรงนี้ก็อาจจะโยกได้เล็กน้อยนะครับอาจจะได้แค่บิดนะครับได้ได้แค่หมุนนะครับอาจจะบิดได้ไม่เยอะนะส่วนสุดท้ายครับก็คือความคุ้มค่า Age to Normal ถ้าผมจำช่วงราคาไม่ผิดน่าจะอยู่ช่วงที่ ห้าร้อยถึงห้าร้อยห้าสิบ บาทนะอันนี้ถ้าผมจำไม่ผิด อ่าผมได้มาในราคาห้าร้อยสิบ บาทนะส่วนตัว ผมมองว่ามันคุ้มถามว่าทำไมในราคาห้าร้อยห้าสิบ บาทเรามาดู bundle ของเขาก่อนนะครับอ่ามี beam saber เหมือนเดิมนะครับคู่หนึ่ง มีโล่นะครับอ่านี่มีมีโล่มานะครับอ่าแล้วก็มีปืนมาหนึ่งกระบอกนะครับผมแล้วก็แถมมือมาอีกคู่หนึ่ง แต่ว่าเป็นมือขวาเหมือนเดิม คือผมไม่รู้ว่าลุงบันไดเป็นอะไรกับมือขวามากมายนะฮะแล้วก็นี่เลยครับ <laughs> ปัจจุบัน high grade หลายๆตัวเริ่มหายไปแล้วนะครับกับสิ่งที่เรียกว่าแท่นนะฮะ action free นะครับ action base free นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับเขาสามารถเอาอ่ามือที่เราเป็น bundle เนี่ยครับมาใส่ได้นะ ฐานก็มีความแข็งแรงครับพอดีกับตัวหุ่นเลยซึ่งความคุ้มค่าผมให้เต็มห้าเลยถามว่าทำไมในราคาห้าร้อยบาทได้เท่านี้ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับสามารถเล่นได้สองแบบนะเป็นทั้งแบบยานแล้วก็เป็นทั้งแบบตัว mobile suit ได้นะอันนี้ผมให้ความคุ้มค่าเต็มไปเลยนะอันนี้ผมชอบมาก คะแนนโดยรวมก็จะสรุปข้างบนตามนี้เลยอ่านะครับผม ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวเจ้า Age to Normal นะครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังสนใจเจ้า Age to Normal หรือกันพลาในซีรีส์ Gundam Age ทั้งหมดนะครับก็อย่าลืมนะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวกับผมเองแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยแล้วก็คลิปวิดีโอหน้านะครับหากเพื่อนๆคนไหนอยากจะดูตัวไหนนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับผมสัญญาว่าผมจะพยายามหามารีวิวให้ได้นะก็ <laughs> บ่นมามากพอแล้วก็ต้องขอขอบคุณที่รับชมจนจบอีกครั้งนึงนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย
光る風の中微笑んでるあなたがいる。 Pray don't break up is forever.